ทักทายยามบ่ายเพื่อนทุกคนครับ บรรยากาศนอนเพิ่งตื่นครับ ขออนุญาตเติมความสดชื่นก่อนนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะเดินทางไปทำโอทีครับ เติมความสดชื่นกับกาแฟกันครับ เติมความสดชื่นด้วยกาแฟครับ ทักทายยามบ่ายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทักทายยามบ่ายของวันเสาร์ครับ อันนี้ก็นอนเพิ่งตื่นครับ จะได้เวลาไปทำการทำงานแล้วครับ ก่อนจะเดินทางแล้วก็ เติมความสดชื่นหน่อยครับ บรรยากาศก็นั่งอยู่ตรง ครัวครับ นั่งตรงครัว ครับ มีต้มน้ำร้อนอยู่ครับ มาเพื่อนๆ เติมความสดชื่นด้วยกันครับ อ่า ครับ น้ำร้อนครับ เนี่ยครับ ผม นอน อ่า เติมความสดชื่นครับเพื่อนๆ ตานอนยังไม่นี่ มันตื่นจริงๆครับ ดูหน้าตา กิน เติมความสดชื่นด้วยกาแฟครับ ร่างกายได้กระชุ่มกระชวยครับ ลองกันนะครับ ร้อน อ๋อ สดชื่นครับ สดชื่นครับ อ๋อ สดชื่นจริงๆครับเพื่อนๆ อ่า ชื่นใจครับ ชื่นใจ เติมต้นวันใหม่ เติมความสดชื่นด้วยกาแฟ ร้อนๆ อุ่นๆครับ เลยให้ร่างกายเราได้กระปรี้กระเปร่าครับ อืม สดชื่นไปครับ สดชื่น อ่า มาเพื่อนๆ เติมความสดชื่นด้วยกันครับ อืม อ่า สดชื่นครับ สดชื่น เติมความสดชื่นด้วยกันนะครับเพื่อนๆ